สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ใช้สูตรเดียวมาได้ถึง 3 ตัวบนนะครับ บางครั้งนะครับมันมาได้ 3 ตัวเลยนะครับ ในชุดสูตรเดียวนี้นะครับสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ลองมาตามชุดนี้ดูสักหน่อยนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับบางครั้งนะครับ มันสูตรเดียวนะครับ มันอาจมาได้ถึง 3 ตัวเลยนะครับนะครับที่เราใช้แค่สูตรตัวบนเนี่ยนะครับ บางครั้งได้ 3 ตัว แต่เราเอาตัวนี้มาบังคับนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็บางครั้งนะครับ มันอาจจะอยู่ในกลุ่ม 3 ตัวในสูตรเดียวตัวนี้นะครับ อย่างเช่นเรากำลังทำให้ชมนี้นะครับสูตรตัวนี้มันจะเป็นสูตรสไลด์ฟันปลานะครับ คุณครับลองสังเกตดูดีๆหน่อยนะครับ นี่เราใช้เลขหลักหน่วย 10 ของรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้ายนะครับงวดนั้นที่บอก 85 นะครับ มาบวกก็ได้แบบนี้นะครับเราใช้ร้อยกันแบบนี้นะครับ ก็ได้ที่ 8 นะครับ 88 แล้วอันนี้ก็หลักหน่วยนะครับ คือหลักหน่วยย้อนงวดนะครับมานะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ สูตรตัวนี้เป็นตัวเดียวหมดเลยนะครับ ก็ถ้าหากเขายังเดินต่อนะครับ ก็อาจจะนำไปพิจารณาได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับงวดถัดมานะครับ หลังจากที่มันออก 388 ไปแล้วนะครับ ในสูตรตัวนี้เรามาดูนะครับ มันจะวิ่งสไลด์ขึ้นไปนะครับ จากตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ ชอบสูตรแบบนี้นะครับ สูตรโบราณอย่างเงี้ยนะครับ มันเข้าท่าดีนะครับคุณครับเราลองมาเริ่มร้อยกันดูนะครับ ได้อะไรครับได้ 8 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้4นะครับ อย่างนี้ แล้วเราจะได้อะไรครับ เราจะได้ 8 กับ 0 นะครับ เนี่ยนะครับ มันออกที่ 0 นะครับ0ทีนี้นะครับ เราจะร้อยกันนะครับ มันจากตัวที่ 1 2 3 4 ทีนี้มันจะขึ้นไปตัวที่ 3 นะครับ เราได้ 8 เห็นไหมครับเนี่ย8 9 0 อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันชนที่0นะครับ มันออก 90 ตัวนี้นะครับ บางครั้งเราก็หาไม่เจอหรอกนะครับ อย่างเงี้ย มันเป็นเลขวิ่งสไลด์นะครับ แล้วตัวนี้มันก็จะลงมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราได้อะไรนะครับคุณครับเนี่ยเราได้ 3 เนี่ยตัวเดิมเลยนะครับเนี่ยหลักหน่วยนะครับเนี่ยเอามาทำนะครับ มันก็ออกที่ 3 เลยนะครับเนี่ยเราได้ 309 อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยบางครั้งมันอยู่แค่ 2 ตัวในชุดแค่นี้นะครับ คือออกที่ 309นะครับ เราอาจจะหา 9 ไม่เจอนะครับ แต่มันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเอาสูตรนี้มาให้คุณได้ชมเพื่อเป็นข้อสังเกตนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะไปออกสูตรไหนนะครับ เพราะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับ ตัวเดียวตัวเดียวแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับแล้วทีนี้ก็มาดูนะครับ มันเข้ายังไงนะครับ มันออกที่อะไรครับงวดถัดมามันออกที่3 5 2นะครับคุณครับลองดูนะครับ เราได้อะไรครับ8กับ6นะครับเนี่ย เราได้ที่ ตัวนี้บวกกันนะครับได้6นะครับตัวนี้บวกกันได้3นะครับเนี่ยมันมาตัวหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยมาตัวหนึ่งยังไม่พลาดแล้วทีนี้ตัวนี้เราได้ใช้ตัวที่3ใช่ไหม1 2 3ทีนี้เราต้องใช้ตัวที่4นะครับเราได้อะไรครับร้อยกัน9 0 1เนี่ย2เป็นตัววิ่งนะครับอย่างเงี้ยมันได้3 2อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันได้3 2ก็คือขาดอีกตัวหนึ่งนะครับมันยังไม่ได้ครบ3ตัวแต่เราก็หาง่ายขึ้นใช่ไหมครับแล้วทีนี้เรามาได้ในตัวนี้ยังไงครับเนี่ยมันเข้า3ตัวอีกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับอย่างนี้เลยนะครับมันบางทีมันง่ายสูตรนะครับบางครั้งเราก็อาจจะจับนี่ครับ6 2 3 2แล้วก็เอา5ยิงเลยนะครับเพราะตัวเดียวนะครับ มันออกไปที่อะไรครับงวดนี้เลขออกที่3 5 2บางสูตรนะครับคุณครับมันก็ออกง่ายๆอย่างนี้นะครับ คุณครับมีเรื่องนะครับที่จะเล่าให้ฟังสักนิดเนี่ยนะครับเพื่อขั้นเพื่อไม่ต้องเคร่งเครียดนะครับเป็นการเตือนภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคุณครับที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะครับ กระผมนะครับประสบตัวเองเลยนะครับขายน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มนะครับก็มีลูกค้านะครับมานะครับเป็นภัยนะครับเป็นภัยนะครับนี่ขอเตือนนะครับเตือนท่านที่นะครับ เล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์บ้างอะไรนะครับเอาโทรศัพท์พังๆสั่งน้ำเรานะครับสั่งน้ำเราขึ้นนะครับสั่งน้ำ500สั่งน้ำ500แล้วก็ยกขึ้นนะครับพอยกขึ้นแล้วนะครับเขาเอาโทรศัพท์นะครับสแกนที่หน้าบ้านเราอยากจะได้เงินสดนะครับแต่เขาบอกไม่มีเงินสดก็เอาสแกนขอสแกนแล้วก็ติดตัวสแกนที่เขาสแกนกันประจำนะครับคุณครับไปสแกนเราเห็นแล้วโทรศัพท์เอาโทรศัพท์พังๆมาสแกนนะครับมันจะมีตังค์ได้ยังไงนะครับโทรศัพท์พังคงไม่มีตังค์แน่ๆนะครับผมก็เขาก็สแกน เครื่องนี้สแกนตรงนู้นสแกนตรงนี้นะครับคุณครับ เราเห็นโทรศัพท์มันพังแล้วมันจะไปสแกนเข้ายังไงถ้าโทรศัพท์มันพังแล้วอาจจะไม่มีตังค์ก็ได้นะครับคุณครับผมก็รีบเอาน้ำลง จ่าว่าไทยเรียกน้ำลงทำไมเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ผม300ผมเอาน้ำ500เดี๋ยวเอาเงินสดจากเราอีกนะครับคุณครับมันก็แปลกพิกลแล้วผมก็เลยรีบขนน้ำลงอย่างเดียวเลยนะครับสถานเดียวนะครับถ้าเราให้น้ำเข้าไปเราก็คงจะแย่นะครับเพราะน้ำดื่มเราได้กำไรนะครับแพ็คหนึ่งก็ประมาณ2บาทนะครับ2บาทถึง3บาทแค่นั้นเองนะครับแพ็คหนึ่งนะครับคุณครับนี่คือการเตือนภัยนะครับคุณครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการสแกนอะไรอย่างบางครั้งมันก็เข้าหรือไม่เข้าเราบางทีเราก็มองไม่ชัดไม่เจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแต่อาจารย์ก็ยังไม่เจอ มากนะครับยังไม่เคยเพราะว่าเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับบอกอะไรเอาน้ำขึ้นแล้วจะขอตังค์เราอีกด้วยนะครับ แล้วขอตังค์เขาบอกเดี๋ยว ขอเงินสดเราด้วยนะครับแล้วเงินไม่จ่ายเขาบอกเขาสแกนให้อ้าวแต่ที่ไหนได้เราเห็นโทรศัพท์แล้วนะครับโทรศัพท์เจ๊งๆโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้มาสแกนมันจะติดได้ยังไงล่ะครับคุณครับนี่คือการเตือนภัยนะครับบางท่านนะครับอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยขายของนะครับต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าภัยมันเยอะแยะจริงๆนะครับรอบด้านก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางครั้งนอกจากเราจะไม่ได้เงินแล้วเราจะอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเป็นการเตือนนิดหน่อยนะครับคุณครับเผื่อจะได้เป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับท่านที่เข้ามา ในช่องให้แม่นๆของเรานะครับ คุณครับแล้วมาดูในงวดต่อไปนะครับคุณครับก็มันเรื่องมันตลกดีนะครับคุณครับแหมเราก็หากินด้วยความบริสุทธิ์บาท2บาทก็มีค่าเหลือเกินนะครับคุณครับ ได้7นะครับตัวนี้เราได้7นะครับตัวนี้เราได้2นี่นะครับคุณครับ ดูนะครับตัวนี้มันสไลด์ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะครับเราได้อะไรครับตัวนี้บวกกันได้9ตัวนี้ได้2นะครับสูตรนี้อาจารย์ลงไปหลายครั้งนะครับบางท่านไม่รู้นะครับแต่เราก็พยายามทำให้เห็นนะครับบางทีเนี่ยบางท่านจับไม่ถูกนะครับอย่างงวดที่แล้วอาจารย์ยังจับถูกตรงนะครับแต่บางท่านจับไม่ถูกบางท่านก็ถูกนะครับเราได้อะไรครับดูนะครับมันวิ่งขึ้นไปเลยนะครับจากนี่ตัว1 2 3ตัวที่4ทีนี้ก็ต้องตัวที่3ใช่ไหมครับเนี่ย1 2 3เนี่ยคุณครับเห็นไหมเนี่ยมันมา3ตัวครบหมดเลยนะครับเนี่ยแค่สูตรเดียวนะครับตามที่ โลโก้เราเขียนแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับคือความนะครับถูกต้องตรงปกนะครับเนี่ยบางทีเราใช้สูตรเดียวเนี่ยมันมาได้3ตัวบนนะครับสำหรับงวดวันที่1สิงหาคมอาจจะมาหรือเปล่านะครับในสูตรนี้นะครับแล้วตัวล่างเราได้อะไรครับเนี่ยเราได้9เนี่ยตัวเดียวนะครับเราตัวนี้มาฟันธงอย่างเงี้ยนะครับมันออกครบหมดนะครับ ออกครบหมดเลยนะครับอย่างนี้เลยออกที่อะไรครับ3 9 2เนี่ยคุณครับบางทีเราอาจจะมีโชคนะครับสูตรทุกสูตรที่ทำไปลงไปนี่นะครับ บางท่านก็บอกว่ามันเยอะเยอะมากไปอยากได้เลขตัวเดียวชุดเดียว <laughs> โอ้โหอาจารย์ทำไม่ได้จริงๆนะครับคุณครับเพราะอย่างนั้นมันเป็นการแบบยังไงครับ มันต้องเก่งจริงๆหรืออะไรจริงๆนะครับดวงจริงๆนั่นแหละถึงจะได้นะครับนี่เราทำเพื่อเผื่อเอาไว้นะครับไม่ออกสูตรนี้ก็ออกสูตรนี้นะครับตามที่เราได้นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปตลอดทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเลขตัวนี้นะครับบางครั้งมันเข้าตัวเดียวเลยอย่างเงี้ยดูนะครับตัวนี้ได้อะไรนะครับ เราได้9นะครับได้8อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยทีนี้เลขมันจะออกแล้วนะครับอะไรครับ9กับ4เนี่ยมันมา4ตัวเดียวก่อนนะครับเนี่ยมา4ตัวเดียวทีนี้เลขมันจะสไลด์ลงมาแล้วนะครับเนี่ย เราลองดูนะครับเนี่ยมันเป็นแบบเลขสไลด์ปลาตะเพียนเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยอาจารย์เคยใช้นะครับสูตรนี้เคยถูกแบบมากมายเลยนะครับเราได้อะไรครับนี่จากตัวที่3ใช่ไหมครับ1 2 3ทีนี้เราเอาตัวที่4มันจะได้อะไรนะครับเราบวกร้อยกันก่อนนะครับได้3ได้4 นะครับได้5 5ในตัวที่3นะครับเนี่ยตัวที่ออกมันก็คือ6เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราถูกตรงเลยครับเนี่ย4 6นะครับ4 6เห็นไหมครับเนี่ย4 6เลยนะครับแล้วตัวล่างเราได้อะไรครับ2เนี่ยมันเป็นบางสูตรนะครับคุณครับเนี่ยมันเข้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเลขผลปรากฏนะครับมันก็ออกไปที่ อะไรครับ2 4 6นะครับเนี่ยเราเลขมันไม่ได้เอาหลักนะครับอันนี้คือไม่ได้เอาหลักนะครับแต่เอาหลักก็คือในใบที่เราใช้200กว่าชุดเนี่ยนะครับอันนั้นคือตรงแน่นอนนะครับ มันอย่างนี้นะครับมันเข้า3ตัวเห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเพราะตามสูตรและก็ตามปกที่เราเขียนเลยนะครับไม่มีนะครับที่ว่าจะไปนะครับคือบางครั้งมันมา3ตัวได้เราก็จึงกล้าเขียนนะครับถ้าไม่งั้นเราก็ไม่กล้าเขียนปกนะครับเพราะต้องเอาให้มันตรงปกนะครับ นะครับถือว่ามัน สูตรทุกสูตรนะครับมันมีที่มาจริงๆอันนี้เราใช้นะครับท่านก็คงจะทราบนะครับเนี่ยเลขบนที่ออกไป46เนี่ย2 4 6เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็เอาเลข1 9 1เนี่ยมาบวกกันนะครับคุณครับก็เห็นอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเลขท้ายมันได้จริงหรือไม่นะครับงวดที่แล้วก็ลองมาดูนะครับงวดที่แล้วเนี่ยมันเลขมันออกเรียงนะครับเราก็เลยสุดวิสัยนะครับ เราไปจับ0 3 4มันออก2 3 2 4 3นะครับแล้วก็7นะครับ เราได้อะไรครับเราได้2กับ8นะครับสูตรนี้ท่านคงเห็นนะครับแต่เราทำแค่นี้ค้างนะครับเราไม่ได้ทำอย่างนี้ขึ้นไปนะครับบางท่านก็หาไม่เจอนะครับสูตร เราก็เลยต้องเอามาให้คุณดูนะครับเพราะนี้มันวิ่งขึ้นไปนะครับงวดนี้มันวิ่งขึ้นไปถ้ามันวิ่งขึ้นไปนะครับเราคิดว่าเราอาจจะเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับจากตัวที่4ใช่ไหมครับเนี่ย1 2 3 4บางครั้งมันอยู่แค่นี้แต่เราไม่เอานะครับเราข้ามเรามาเอา4 6อย่างนี้ตรงๆเขาออก2 4 6นะครับ แล้วก็มาดูมันออกที่อะไรครับ3 4 2เราได้อะไรครับ0 1 2เนี่ยคุณครับเห็นไหมเนี่ยเราใช้2เป็นบรรทัดนะครับคือเราไม่เอาตัวนี้ตัวนี้มันเกินตัวที่3ใช่ไหมครับเนี่ยเราได้หมดเลยนะครับก็คือตัวล่างเราก็ได้2อีกเนี่ยมันเท่ากับ2วิ่งตัวเดียวนะครับสำหรับ ท่านที่ชอบ เลขตัวเดียวนะครับชอบเลขตัวเดียวชอบเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนี่ยบางท่านชอบนะครับก็แบบนี้นะครับลองสูตรนี้ดูนะครับบางครั้งงวดนี้อาจมันเข้า3ตัวหรือยังไง นะครับก็เอาเป็นแนวทางนะครับ ออกที่อะไรครับ3 2 4อย่างเงี้ยนะครับคุณครับ ทุกสูตรนะครับที่กับผมทำไปคุณครับทำด้วยใจจริงๆนะครับ ให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับแล้วก็เห็นแจ่มแจ้งอย่างนี้เลยนะครับไม่มีการปิดบังไม่มีการอะไรนะครับ นะครับ ดูนะครับงวดนี้นะครับ1สิงหาคม 2568 นะครับสูตรตัวนี้มันจะเดินต่อหรือไม่นะครับไม่มีใครทราบได้นะครับ4นะครับตัวหลัง0นะครับอย่างเงี้ยนะครับสูตรนี้ท่านดูมาหลายคลิปแล้วนะครับเรายังยึดมั่นอยู่นะครับเนี่ยเพราะมันไม่มีตัวเลือกนะครับคิดว่าเขายังอาจจะออกนะครับ6ตัวนี้นะครับ มันไม่มีตัวเลือกมันก็เลยง่ายทีนี้จากตัวที่3นะครับมันจะต้องไหลลงมาตัวที่4อย่างเงี้ยนะครับเป็นไปตามสูตรหรือไม่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็บวกร้อยกันก่อนนะครับเราได้ครับ2 3 4เนี่ยนะครับ1 2 3 1 2 3เราต้องตัวนี้นะครับถ้ามันยังไหลอยู่นะครับก็คือ5 5นี่นะครับเราเอา5นะครับ5อย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้มันซ้อนอยู่นี่นะครับเนี่ยคือบางครั้งมันมา3ตัวได้เห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ย4อยู่ตรงนี้เองนะครับมันไม่แน่ตัวนี้เราวิ่งอะไรครับเราวิ่ง5เลยนะครับเนี่ยวิ่ง5เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับมันก็เท่ากับเราได้6 5 6หรือ6 6 6 5ทีเนี้ยนะครับหลักร้อยของเราคุณครับมันยังไม่พลาดเลยนะครับ เอ๊ะมันจะออกเรียงยังไงนะครับเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มพอดีเลยนะครับเนี่ย2 3 4เอาเสียบลงไปได้เลยนะครับบางครั้งมันเข้า3ตัวนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยไม่มี2อยู่นี่นะครับ2เราต้องมาพึ่งตัวนี้แล้วตัวนี้มันเป็นตอง2เลยนะครับคือ2หมดนะครับงวดนี้เราได้2ตัวแล้วนะครับเนี่ย6 5นะครับเลขเขาจะออกเบิ้ล6 2 5 6 3 5 6 4 5เป็นเลขเรียงที่มากับน้องอีกหรือเปล่านะครับ ถ้า4มานะครับมันก็คงจะเข้าทางเรานะครับ4นะครับ4มาจากตัวไหนนะครับก็อยากจะมาทวนสูตรนี้ให้คุณได้พักผ่อนกันเลยนะครับคุณครับมาเราลองมาดูเลยนะครับ จากงวดที่ออก388นี่นะครับคุณครับนี่เราจะใช้หลักร้อยตัวเดียวมาตั้งเลยนะครับเราเอา3มาเลยนะครับดูนะครับเนี่ย388งวดนั้น มันออกอะไรครับขออภัยครับนี่นะครับนี่งวดนั้นมันออกที่277นะครับก่อนที่ออก388นะครับเราก็เอา2มาดีกว่านะครับเอาตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับคือมันเราเอาตัวนี้นะครับตั้งตรงนี้นะครับ2หลักร้อยนะครับ2หลักร้อยแล้วก็3หลักร้อยนะครับ แล้วก็3หลักร้อย3หลักร้อยมัน3มันมา3ครั้งเลยนะครับเนี่ยดูเรียงเบอร์นะครับนี่นะครับเราใช้เมื่อสักครู่นี้ตัวนี้นะครับที่จะออก388เราก็ได้อะไรครับ3เนี่ยนะครับมันออกเลยนะครับเนี่ยออกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยออกที่388นะครับแล้วงวดถัดมานะครับ3 4ยังไม่มานะครับมันออกที่3อีกนะครับนี่คือเลขวิ่งตัวเดียวเหมือนกันนะครับ2ตัวมาตัวก็แต่เราก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับเนี่ยมันออกที่309แล้วก็3หลักร้อยอีกนะครับเนี่ยมันก็ออกที่อะไรครับ3 5 2แล้วก็3นะครับ4ยังไม่มาอีกนะครับมันก็ออกที่3 9 2นะครับเนี่ย3 9 2แล้วงวดนี้นะครับ3เนี่ยดูนะครับหลักร้อยครั้งที่4นะครับเนี่ยมันไม่มาแล้วทีนี้มันก็ออกแค่4นะครับเนี่ย4เห็นไหมครับออก4ตัวนี้นะครับเนี่ยออกที่4 4 2 6 2 2 4 6นะครับ2 4 6ก็คือ2ชนตัวนี้นะครับเนี่ย2มาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย2 3ก็ออกไปหลายหลายครั้งแล้วก็เลยมาออก4แล้วงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับคุณครับเนี่ยดูหลักร้อยเขานะครับหลักร้อยก็คือ2ตัวเนี้นะครับนี่เรา2ตัวนี้ลงมาใช่ไหมครับเนี่ย2หลักร้อยมันได้3เนี่ยคุณครับมันมาทั้ง2ทั้ง3เลยนะครับเนี่ยมันมาแบบนี้นะครับเนี่ย3 2หมดเลยนะครับเนี่ยเรายังไปพลาดนะครับเรายังไปเอา0แทน2นั่นนะคือดวงนะครับคุณครับมันคือดวงจริงๆนะครับอาจารย์เนี่ยอยากจะให้คุณถูกนะครับแต่แล้วดวงอาจารย์ยังพาคุณไปไม่ถึงนะครับหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยของเขาก็คือ ดูนะครับดูจะๆเลยนะครับก็คือ3นะครับเนี่ย3 3แล้วก็4เนี่ยนะครับเนี่ยแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ย3กับ4เราก็ตั้งไว้เลยนะครับเนี่ย6 5หรือท่านจะเอา5 6อะไรก็ได้นะครับคุณครับเราไม่รู้เราตัวนั้นจะอยู่หน่วย10นะครับเราก็เอา3แล้วก็เอา4อย่างเงี้ยนะครับคุณครับ ไม่ทราบนะครับตัดเอานะครับตัดเอานะครับมันเป็น2หลัก นะครับ3ตัวถ้าหากว่า3กับ4เขายังเดินอยู่แบบนี้นะครับคุณครับก็เลขมันถูกมาทุกงวดนะครับยังไม่เคยสะดุดแบบนี้นะครับกี่งวดเลยละครับเนี่ย1 2 3 4 5 6งวดนี้งวดที่7นะครับงวดที่7เลขสไลด์ของเรามันก็1 2 3 4 5 6 7นะครับมันก็เป็นตามอย่างนี้เลยนะครับ ลองเอาไปบวกลบคูณหารดูนะครับคุณครับเนี่ยง่ายๆนะครับก็ใช้ยืดเอานะครับเนี่ยมันจะออกตัวที่นี่1 2 3 4ใช่ไหมครับแล้วก็ลดลงไปเหลือ1เหลือ3แล้วก็มา4แล้วก็3แล้วก็มา4แล้วก็3ถ้างวดนี้4มันยังมาตัวนี้เพราะตัวนี้เขาบังคับไว้นะครับนี่นะครับหลักหน่วยนี่นะครับบวกหลักหน่วยนะครับมันบังคับ5มันออก6 5 3 5 6หรือ6 5 3อะไรแล้วแต่นะครับในใบเล็กท่านเอาใบเล็กมาตัดเอานะครับ หรือจะออก65หรือจะออก46อะไรอย่างเงี้ยถ้าออกตัวล่างนะครับ ก็มันเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งนะครับคุณครับเพื่อผ่อนคลายนะครับ ก็ยังไงยังไงนะครับคุณครับก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการชมกันแล้วกันนะครับคุณครับ เพราะเราไม่มีรู้เลยนะครับว่าเลขมันจะออกแบบไหนนะครับถ้าจะได้เลขจริงๆก็นั่นแหละครับชุด40ตัวของเราเนี่ยแหละครับคุณครับคือ <laughs> ของแท้แน่นอนเพราะมันเป็นเลขอมตะนะครับเว้นแต่ยกเว้นนะครับคือเลขอะไรนะครับเลขเบิ้ลเลขหามเลขอะไรนะมันถูกแน่แต่เราต้องใช้ให้ครบนะครับก็คือต้องเอาตั้งแต่1 1ถึง0เข้าไปนอกจาก40ตัวแล้วนะครับก็เอา เข้าไปมันก็เป็นเลขหลายตัวอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าเราได้เลขวิ่งตัวเดียวอย่างเงี้ยคุณครับเนี่ยไอ้ตัวนั้นนะมันอยู่ในหน่วย10ตลอดนะครับเราจับได้เลยนะครับ10หลักแต่บางครั้งมันไม่ได้อยู่ในหน่วย10ให้เรา อย่างเงี้ยนะครับนี่เห็น2เนี่ยครับเนี่ยอยู่ในหลักร้อยซะแล้ว แล้วก็2มาหลัก10อย่างเงี้ยแล้ว5เนี่ยเขาจะมาหลักร้อยหรือหลักหน่วยเราก็ไม่รู้นะครับเพราะไอ้เรื่องหลักนี่ก็ผมไม่เก่งนะครับก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าเพราะเลขทำมาเป็นนับเป็น10 10 ปีนี่นะครับคุณครับเราปักใจหลักร้อยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยเราปักใจหลักร้อยมากเลยนะครับก็คืออะไรครับ4แต่แล้วนะครับ4ก็มาอยู่หลักหน่วยเลยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับมันออกที่3 2 4เราก็ผิดไปเลยนะครับก็คือในใบเล็ก ใบแดงของเรานะครับมัน เราไปหาควานหานะครับมันก็ได้0 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะครับหรือเอา4ไปประกบตัวอื่นมันก็ไม่ถูกเพราะมันออกแบบนี้แต่มันออกนะครับคือยังไม่พลาดเลยนะครับงวดนี้ถ้ามันเข้าใบแดงของเรานะครับก็ยัง มีหรือไม่มีเดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูนะครับในคลิปหน้านะครับเพราะมันไม่อยู่ใน ตรงนี้นะครับว่ามันมี3 5 6แล้วก็4 5 6นี่เราบิดเอาเลยนะครับตามใบแดงของเราถ้าเลขเขาไม่ออก3ตัวอาจจะออกโต๊ดนะครับหรือตรงก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขใช้กับสลาก N3 นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับคือเราได้ยังไงเราถูกแน่นอนนะครับคุณครับเพราะเขา จ่ายให้เรานะครับคุณครับถึงแม้จะได้น้อยแต่เราก็ไม่ต้องเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับก็ขอให้เขามาจริงๆและเดี๋ยวนี้เราทำอย่างเงี้ยเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จแล้วนะครับชุด200ตัวของเราเนี่ยคุณครับนะครับโอ้โหนะครับแม่นะครับอยากจริงๆนะครับอยากจะใช้แต่ตอนนี้ก็ยังนะครับยังไม่พอที่จะนะครับ ก็ยังกำกึ่งกึ่งอยู่นะครับ ก็ขอให้เดี๋ยวนะครับถึงเวลาเมื่อไหร่แล้วก็นะครับอาจารย์ก็จะนำเรียนท่านเองนะครับว่าเลขมันรวมกันมากอย่างวันนี้นะครับเลขมันก็น่านะครับเนี่ยเพราะเราบีบตัวนี้เลยนะครับเนี่ยอย่าง2 2 2แล้วก็2เห็นไหมครับเนี่ยมันยังออกเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ2แล้ว2อีกเห็นไหมครับเนี่ย3 5 9 2 5อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับเลขก็คือวนอยู่เลขเดิมๆนี่นะครับแต่เราก็ไปป้วนเปี้ยนงวดที่แล้วเนี่ยเราจับไป8 2 8 4อะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียดายมากนะครับแล้วทำไมไม่ลง2 4สักตัวหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยจะเลยนะครับคุณครับมันเหมือนมีผีมาบังมีอะไรมา ปกปิดไว้จริงๆนะครับคุณครับทั้งที่เราทำได้นะครับแล้วก็คิดมาได้แล้วทำไมจึงไม่เขียนลงไปว่า2 4นะครับตัวนั้นเราวิ่ง4ตัวเดียวใช่ไหมครับคุณครับก็ท่านเห็นอยู่แล้วนะครับในสูตรมันสูตรแต่ละสูตรที่เรามาประกบกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับคุณครับแต่ตัวนี้เราเอาสูตรตัวเดียวที่บอกว่ามันอาจจะเข้าถึง3ตัวบนได้ในสูตรเดียวนะครับก็เลยเอามาให้ชมแบบนี้นะครับมันเข้าง่ายๆเลยนะครับอย่างตัวนี้อาจจะขาดนี่ก็แล้วตัวนี้เข้า3ตัวอย่างตัวนี้ไม่ขาดนะครับเนี่ยคือ2ก็ยังอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย392นะครับมันอยู่แค่นี้เองนะครับ ก็มันง่ายนะครับบางสูตรนี่ตัวนี้ก็3 6แล้วก็2แล้วก็5เห็นไหมครับตัวนี้3 0 0แล้วก็ยัง9ก็อยู่เสียบอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับตัวนี้8 8ตัวนี้3เลขเบิ้ลก็ยังถูกนะครับนี่3 8 8เห็นไหมครับ สูตรนะครับคุณครับมันนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเนี่ยหลักร้อยนะครับใช้หลักร้อยเดินเอาเฉยๆเลยนะครับงวดนี้ก็ขอให้เขาอยู่เถอะนะครับ3กับ4เราได้5กับ6ไว้แล้วนะครับคุณครับ ก็ลองพิจารณาดูหน่อยนะครับ ถ้าหากยังไม่ถูกอกถูกใจก็คุณครับจดเอาไว้นะครับ ชมเพื่อความบันเทิงไปก็แล้วกันนะครับ เพราะสตุ้งสตังเราหาไม่ได้ความลำบากนะครับ คลิปนี้ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีขอให้คุณทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ